สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM News ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมเฟรมสัมภาษณ์ในรายการของเราครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ความสำเร็จเกิดขึ้น แสดงความยินดีด้วย สวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดหนึ่งครับพี่เดนนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับพี่เดนนี่กิตินันทรมทัศน์ครับนายกสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย
ว้า
ครับ
ได้เลยชนะเลิศนะเป็นผู้ชาย
ครับผมก็โอ๊ตนรันวัฒน์เพียคำเมืองนะครับ Mister Rainbow Sky ปี 2023 ปีนี้สดๆร้อนๆเลยครับ
ว้าว
ค่ะ สวัสดีค่ะตะกร้อพงษ์พัชราทองภูค่ะ Miss Queen Rainbow Sky Thailand 2023 ค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ฮะงานยิ่งใหญ่มากวันนี้
ก็เรียกว่ามีผลิตผลที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็แสดงว่า ทั้งผู้เข้าประกวดทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของการมีทักษะและมีการตอบคำถามที่ได้ดีมากๆ แล้วก็มีแรงจูงใจสร้างแรงบันดาลใจให้คนเนี่ยขับเคลื่อนประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนต่อไปจริงๆ ก็เรียกว่าชนะ เลิศ ขาดลอยเลยนะครับโอเค
ได้เลยได้เลย
แล้วก็ได้เป็น มิสเตอร์ปี 2023 ซึ่งเราก็เว้นการประกวดมานานนะฮะ เพราะว่ามันก็มีปัญหา 5 ปีมันเกี่ยวกับ โดน เหตุการณ์เรื่องโควิดไปก็ 3 ปีเข้าไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราคิดว่างานวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลย แล้วก็เราก็ได้น้องๆที่ได้ประกวดเนี่ยได้ไปทำงานทางด้านสิทธิมนุษยชนอย่างเต็มที่แน่นอนเลย
ค่ะ
เพื่อเปลี่ยนโครงสร้างของประเทศเนี่ยมั่นใจทั้งสองท่านว่าทำได้แน่นอนครับผม
ได้เลย ได้เลยผู้ชนะเลิศบ้างนะฮะ
ครับก็วันนี้ดีใจมากๆ เพราะว่าก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของ Rainbow Sky นะครับก็จะเป็นเด็กคนโอก็จะเป็นเด็กคนหนึ่งที่พยายามทำให้เต็มที่ทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผม
ได้เลย คนนี้มาแรงมาก
ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่คอยเชียร์ตะกร้อในวันนี้ค่ะ วันนี้ตะกร้อก็ถือว่าได้ทำเต็มที่แล้วก็ใช้เสียงของตนเองเป็นประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็มั่นใจว่าตนเองนั้นจะนำพาความหลากหลาย และความเท่าเทียมมาสู่สังคมได้อย่างแน่นอนค่ะ
ได้เลยมาถึงพี่เดนนี่นะฮะอยาก การทำงานก่อน
เรียกว่าสมาคมฟ้าสีรุ้งเนี่ยวัตถุประสงค์หลักเลยก็คือเรื่องของพันธกิจนะฮะแล้วก็วิสัยทัศน์เนี่ยเรายกระดับคุณภาพชีวิตของกลุ่มหลากหลายทางเพศในเรื่องของสุขภาวะเรื่องของสิทธิมนุษยชนต่างๆ ซึ่งเรามั่นใจว่างานวันนี้เราต้องการเฟ้นหาคนที่ทำงานด้านนี้จริงๆ เพื่อจะเปลี่ยนโครงสร้างของประเทศ เพื่อนำไปสู่เรื่องความเท่าเทียมทางเพศ ที่เราจะเอาเรื่องเพศออกนอกกรอบทั้งหมดประเด็นเรื่องของสุขภาวะประเด็นเรื่องของคุณภาพชีวิตเป็นสิ่งสำคัญสำหรับกลุ่มหลากหลายทางเพศมากๆแล้วเรามั่นใจว่าเวทีเราวันนี้ จะนำพาไปสู่ความเท่าเทียม และมั่นใจว่าประเทศไทยก้าวหน้าขึ้นมาก และก็คิดว่าเราคงได้ผลิตผลของงานเนี่ยเต็มที่สำหรับปีนี้
ได้เลย
เปลี่ยนโครงสร้างประเทศด้วยกันนะคะลูกนะครับเพื่อความเท่าเทียมทั้งหมด
ได้เลยสุดท้ายแล้วอยากให้พี่เดนนี่ขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะแล้วก็แขกกิตติมศักดิ์ที่มาร่วมงานวันนี้อีกครั้งหนึ่ง
วันนี้อุ่นหนาฝาคั่งมากๆเลยฮะขอขอบคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 17 ท่านด้วยนะครับ แล้วก็ผู้เข้าร่วมชมต่างๆนะครับ แล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกท่าน ทั้งที่ได้ตำแหน่งแล้วก็ไม่ได้ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทั้งหมด แล้วก็ผู้สนับสนุนทั้งหมดเลย วันนี้งานจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากว่า ขาดผู้ที่พี่กล่าวไปทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วเรามั่นใจว่าพันธสัญญาต่อไปก็คงต้องมีพวกท่านเนี่ยมาช่วยเราในการทำงานวันนี้ และขับเคลื่อนสิทธิชนไปด้วยกัน ผลิตผลแบบนี้มาก็คงไม่พ้นจากสิ่งที่ผู้สนับสนุนสำคัญของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ
ได้เลยผู้ชนะเลิศอยากให้ขอบคุณองค์กรแล้วก็เวทีผู้จัดนะคะแล้วก็รวมถึงแม่แม่นางงามที่คอย support เราอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณองค์กรฟ้าสีรุ้งด้วยที่เปิดโอกาสให้โอ๊ตได้รับตำแหน่งให้โอ๊ตได้มาเป็นส่วนหนึ่งในจิตอาสาเพื่อพัฒนาสังคม แล้วก็ฝากพี่ๆแม่ๆนะครับฝากติดตามพวกเราด้วยว่าจะช่วยเหลือสังคมจะทำกิจกรรมอะไรบ้างฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะทางสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยค่ะที่ได้จัดเวทีดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้คนที่ได้มงกุฎและได้ตำแหน่งเนี่ยได้ทำงานจิตอาสาและทำตนเองนั้นให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมอย่างแท้จริง ถ้าไม่มีสมาคมนี้นะคะไม่มีคณะกรรมการในทุกๆวันนี้นะคะ ทางสมาคมก็คงจะต้องผลักดันแล้วก็ขับเคลื่อนในเรื่องของความเท่าเทียมแล้วก็ความหลากหลายต่อไปค่ะ
ได้เลยขอบคุณทั้ง3ท่านมากเลยฮะนี่คือความสำเร็จของเวทีมิส